สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า Breaking the Cycle อำนาจ ศรัทธา อนาคตครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังสารคดีที่พูดถึงพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดจบครับ ใครๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเจอจุดจบอย่างไร แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หนังก็มีวิธีเล่าและตัดต่อให้คนดูเนี่ยติดตามได้จนจบเรื่องเลยครับ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นครับ ก็ไปฟังรีวิวเต็มๆได้เลยครับ เวลามีหนังสารคดีไทยออกมาเนี่ย อย่างแรกที่ผมรู้สึกได้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือขอคารวะคนทำงานสายนี้จริงๆนะ หนังสารคดีเนี่ยเป็นงานที่ใช้พลังมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการที่จะต้องติดตามถ่ายบุคคลนึงเนี่ยไปนานๆ ซึ่งในหนังเนี่ยก็คือติดตามถ่ายคุณธนาธรนะครับผม และการที่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยควรจะถ่ายให้มันไปจบถึงไหน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การไล่หา footage ทั้งเก่าทั้งใหม่ ทั้งจากภาพข่าว ภาพสต็อกต่างๆ จนไปถึงการขออนุญาตเจ้าของ footage นั้นมาใช้ ซึ่งผมเนี่ยก็เคยทำหนังที่มีความคล้ายสารคดีนิดๆอยู่บ้าง ก็เลยเข้าใจจุดนี้สุดๆเลยนะครับว่า โอ้โห มันเหนื่อยจริงๆนะ กับการที่จะต้องคัดเลือก footage การหา footage แต่ละอันมาใช้เนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะฮะ แต่ Breaking the Cycle เนี่ยกลับมีเส้นเรื่องราวอย่างกับหนังเลยนะครับ มีจุดที่ตัวเองเนี่ยมีความหวัง ท้อแท้ สูญเสีย มีการวาง object ต่างๆที่ชงไว้ในตอนแรก แล้วก็ตบในตอนท้ายด้วยนะ อย่างเช่น เช่นตัวคุณดารุมะนะครับ หรือการเซตให้คุณเชอรี่ที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้สนใจการเมืองเนี่ย เป็นตัวละครแทนประชาชนทั่วไป เป็นชนชั้นกลาง เป็นคนที่ชื่นชอบพรรคอนาคตใหม่ เพื่อให้คนดูหนังทั่วไปเนี่ยที่อาจจะทั้งชอบและไม่ได้ชอบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็สามารถเกาะไปกับความรู้สึกของคุณเชอรี่ได้ครับ แต่ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังการเมืองเนี่ย แต่หนังกลับเล่าเรื่องราวตลกๆ อมยิ้มได้อย่างเช่นช่วงที่มีไวรัลฟ้าล็อกพ่อเข้าไปนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้หนังเนี่ยมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะ และในมุมของ production นะครับ ทุกซีนที่มีการเซตถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น insert หรือว่านั่งสัมภาษณ์เนี่ยผมมองเลยว่าถ่ายโคตรสวยนะครับ จัดแสงโคตรดีเลยนะอ่ะอย่างเช่นช็อตนี้นะครับที่ถ่ายสัมภาษณ์คุณธนาธรในบ้านนะครับ โอ้โห แบบ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบบมีการจัดไฟ มีแสงและเงาคือแบบ ทำออกมาได้ดีนะ คือช็อตที่เป็นสัมภาษณ์ทุกคนเนี่ย ผมว่า โอ้โห ถ่ายออกมาได้สวยเลยนะครับผม และพวกช็อต cut scene ทุกช็อตเนี่ยซ่อนนัยยะเอาไว้ทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อตถ่ายเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นเอย เห็นถ่ายสามเหลี่ยมคว่ำเอย เครื่องบินเอย ซึ่งโอ้โห ผมรู้สึกว่าการถ่ายของเขาเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเป็นสารคดีก็ตามนะครับ แต่ก็ซ่อนความหมายซ่อนเรื่องราวไว้ในแต่ละช็อตที่เขาบรรจงถ่ายทุกอันเลยครับ สรุปนะครับ ถึงมันจะเป็นสารคดีที่รู้ตอนจบแล้วก็ตามนะครับ แต่ในแง่ของการบันทึกประวัติศาสตร์ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ และพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หกหนึ่ง นะครับ และตัวหนังเองเนี่ยผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงยุบพรรคจนถึงปัจจุบันเลย ซึ่งผมว่ามันใช้เวลานานมากนะ ตั้ง ห้าหก ปีเลยนะครับผม ก็เลยคิดว่าหนังที่เขาใช้ความพยายามขนาดนี้กับการที่เราเข้าไปโรงหนังเสียตังค์ซื้อบัตรแค่สองร้อยบาทเนี่ยโอ้โหผมว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับผมยังไงก็แนะนำว่าอยากให้ไปลองดูหนังเรื่องนี้กันนะครับ Breaking the Cycle อำนาจศรัทธาอนาคตครับและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ครับผมก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ